สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม มดคันไฟ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สุดช็อก ชนกลุ่มน้อย ได้ย้ายของ ออกจากนอกพื้นที่แล้ว เห็นแบบนี้แล้ว ฉันโคตรสงสารผู้ใหญ่ใจดี ทั้งหลาย ที่สร้างฝาบ้าน ให้กับจำเลย เริ่มแรก ไม่มีฝาบ้าน ไม่มีฝาห้องน้ำ ปัจจุบัน มีฝาบ้าน เครื่องครัวราคาแพง ห้องน้ำ3ห้อง บ้าน ต่อเติม2ชั้น กำแพงบ้าน ก็หลายแสน ประตูหน้าบ้าน ก็หลายหมื่น สุดท้าย ต้องย้ายไป สวน แม้นาดงดอก ไม่มีกำแพง ดันไม่กลัว ที่อยู่สี่ก่อกลัวโจรต้องรีบทำกำแพง พวกคนบาปก็งี้แหละ มันร้อนอยู่ไหน ก็ร้อน ก็อึดอัด เพราะกรรม มันเกาะติดพวกนี้ ไม่แคร์เพราะ ไม่ใช่เงินฉันโอนมาให้ฉันผลาญ เล่นเองนี่ นางเถอะกับผัวคิดในใจ อยากโง่เอง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไฟสุมส่วงพวกมึงแน่นอน ใช่ น่าเสียดาย เงินที่โอนไปให้ สร้างแล้วทุบ ทุบแล้วสร้าง น่าจะนึกถึงตอนไม่มีฝาบ้านบ้างนะ หรือว่า ไม่ใช่เงินกู จะสร้างจะทุบ ฝ่ายมีหน้าที่โอนให้กู สร้างคอนเทนต์ไปในตัว ที่มันร้อน มันร้อนรุ่ม สุมอยู่ในอก กรรมตามทัน คนโง่ ย่อมเป็นคนโง่ แต่ยอมไม่ได้ คนอื่นจะว่าโง่ อาเมน ให้เขาแล้ว พอมีปัญหา มาบอกให้มาเอง คนให้ ยังจะคิดให้อีก คนประเภทนี้ จะเรียกว่าอะไร ฝ่ายชัดๆ อุ๊ยอุ๊ย โยกย้ายทรัพย์ด้วย โยกย้ายเห็นเห็น ย้ายไปไหน ก็ยึด อี เรามาต่อกันที่ทางด้าน ชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือ คุณพลือใบนาด ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไหนล่ะ ไอ้คนที่ แหกปากร้องฟูมฟาย ประดุจพ่อมันตาย ตอนเจอร่างน้อง ไหนไอ้คนที่บอก จะบวชให้น้อง ไหนไอ้คนที่บอกรักน้องเหมือนลูกตัวเอง จากวันนั้น ถึงวันนี้ ยังไม่เคยเห็น ไอ้คนที่พูด ทำตามที่มันพูด และให้สัมภาษณ์ กับนักข่าวและชาวโลกเลย แม้แต่ทำบุญให้น้อง ก็ไม่เคยมี แม้แต่ไปหาน้องที่ธาตุก็ไม่เคยเห็น ทำไม กลัวอะไร ระอายอะไรหรือเปล่า ถึงไม่กล้าสู้หน้าธาตุที่เก็บกระดูกน้อง แต่กลับเอาวันที่ทุกคนต้องจดจำ เป็นเลิกเป็นชัย ทำโน่นนี่นั่นให้กับตัวเอง จิตใจต้องเยือกเย็น โหดร้ายแค่ไหน หรือวันนี้ วันที่น้องหาย มึงถือว่าขลัง เพราะวันนี้มึงถือว่า เป็นวันที่มึงพรากเด็กบริสุทธิ์ และไร้เดียงสาไปจากอกพ่อแม่เขาได้ เชื่อได้ว่า จำเลยรู้ดี ว่าทุกวันที่11เป็นวันอะไร แต่กูไม่สนใจใครจะคิดอะไร แต่กูถือว่า วันนี้เป็นวันของกู หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไอ้ตัวเฮียตอแหล ตัวพ่อ สึด หน้ากี พวยพวยพวย สุดยอด ไอ้ส่งทิงจำเลย กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ จะรอดูวันมันล้ม มันเป็นได้แค่จำเลย ลืมไปหมดแล้ว มันหน้าด้านหน้ามึน ไอ้สึดตัวนี้ ไหนอะ ไอ้คนบอกจะบวชให้น้อง โถโถ มีแต่คำคุย หลอกฝ่ายไปวันๆฮ่าฮ่าฮ่า ก่อกรรมไว้ ยามนอนอย่าหวังว่า จะหลับ อย่างไร กังวลวิบากกรรม รอการชดใช้กรรม น่าเวทนา ที่ไม่รู้ว่า ของขลังใดๆในโลกก็พ่ายแพ้กรรม เพราะกรรมมาได้ทุกรูปแบบ สารเลวไอ้สารเลว วันนั้นจัดฉาก แสดงละคร หลอกคนดู และพูดโน้มน้าว ให้สื่อคิดว่ามันเป็นแพะ ที่ไหนได้ ตำรวจมีหลักฐานจ้า เลยได้ตำแหน่ง ผู้ต้องหาทำเด็กตายมาด้วยสองมือมันเอง สมน้ำหน้า สมแล้วไอ้ฆาตกร อวดฉลาด คุณพรือใบนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สองกุนซือไม่อยู่ จำเลยถึงกับสติหลุด ออกมาแซะพ่อตา แซะน้องเขย แบบเรื่องไม่เป็นเรื่อง แซะเรื่องตาช่าง ประกาศบอก FC ตัวเอง เป็นคนดี บราบรา เก็บทรงไม่อยู่ รีบกลับมาเด้อเมกับเนง กลัวศพต่อไป จะเป็นอีแถนเมียรักของมันเอง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า หนังหน้า เสียศูนย์แล้วจำเลย สติหลุด สถุน ไอเชีย นั่งแคะขี้ฟัน ทั้งสเลดใส่ขวดโชว์อวยตัวเองเพราะเป็นคนเชี่ยไง คนทั่วไปไม่มีคนชมมันหรอก เก็บทรงไม่อยู่มาหลายวันละ นางเธอจะโดนส่งทิ้งเป็นแน่แท้ นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ